โอ้ยของเยอะไปหมดเลย
เฮ้ย
อ่า
ขอนั่งนะ
อะไร
ของมันเยอะๆไม่ต้องนั่งหรอก อยู่นั่งคนเดียวพอ
เอ้า เอ้าเออ
โหยบอสใจดีจังเลยวันนี้
ใช่ของเยอะมากแต่ว่าเมื่อกี้ครับ ภารกิจของเราแม้จะไม่เสร็จแต่พี่เขาใจดีมากเลยไง
เสร็จ ภารกิจเสร็จแต่ไม่ครบค่ะ สิบสอง อย่างเราหาได้หาได้เพียง เก้าอย่าง
เก้าอย่างหายไปสามอย่างเอง
ใครบอกไม่ไม่เสร็จ
แต่เสร็จไม่เสร็จหรือภารกิจเราสำเร็จไม่สำเร็จเราก็ได้ของมาเต็มไปหมดแล้วเนี่ย
ใช่แล้ว
โอ้โหนี่กินเลย
เป็นไงคะวันนี้
อ่ะแน่นอนครับวันนี้นอกจากเราจะได้ความรู้อ่ะทบทวนนิดนึงที่แรกที่เราไปเลยนั่นคือ
ภารกิจ ก็คือตลาดร้อยปีสามชุก หรือว่าตลาดสามชุกร้อยปีนั่นเอง
ใช่ครับ
เราก็ไปชมบรรยากาศตลาดของตลาดมาว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่แล้ว
แล้วก็
ใช่แล้วก็ที่ที่สองนี่คือคือเราไปวัดป่าเลไลเพื่อไปตามหาตำนานเรื่องขุนช้างขุนแผนนั่นเอง
ใช่ค่ะ แล้วก็ไปนมัสการหลวงพ่อโตด้วยแม้วันนี้ภารกิจเราสำเร็จเพราะหลวงพ่อโต
หลวงพ่อโต โหแล้วก็ ใช
เราที่ถามไว้ว่าขอให้ภารกิจของเราสำเร็จนะคะ
่
ก็สำเร็จจริงๆด้วย
และ อีกหนึ่งที่นั่นก็คือสวนหินภูหางนาคนั่นเองนะครับโหนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่คิดว่าโลกใบนี้มันจะมีอะไรที่มันสวยๆงามๆแบบนี้ไง
ค่ะ จะมี จะมีอยู่ที่สุพรรณด้วยเพราะว่านิวเองเป็นคนสุพรรณบุรีนะคุณผู้ชมนิวยังไม่รู้เลยว่ามีสวนหินอยู่ที่นี่ด้วย
และไม่รู้จักชื่อเลยด้วยซ้ำ
ยังไม่รู้จักเลยด้วยว่ามันอยู่ที่ไหนวันนี้ก็ได้ไปมาแล้ว
คือที่นิวพูดว่าสวนหินสวนหินอย่างเดียวครับคือชื่อ อ่านไม่ออกอ่านไม่ถูกก็เลยเรียกแค่สวนหิน
อ่านถูกแต่จำไม่ได้ต่างหากเรา
อ๋อเหรอ
เราก็ทำภารกิจเรียบร้อยนะคะและที่สุดท้ายเลยที่นี่เลย
ถูก
สาลี่เอกชัยสุพรรณบุรีนะคะ มารับของรางวัลที่บอส
อย่าเรียกว่าอย่าเรียกว่ามารับของรางวัลเลยดีกว่าพอมาถึงเราก็ต้องทำภารกิจอีกเนี่ย
ฝากไว้ให้ <laughs> แต่ว่าดูสิเราก็ได้ของกินเต็มเลย
โอ้โหใช่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ครับยังไงก็หมดเวลาลงแล้วอ่ะ เราก็ขอ
ขอหอบของไปฝากบอส แล้วก็ฝากเพื่อนๆที่สตู
ถูกต้องแล้วนะครับแต่ยังไงก็ต้องขอฝากรายการเราด้วยแล้วกันนะครับรายการเจอนั่นเจอนี่นั่นเองนะครับเรื่องกินเรื่องเที่ยวที่เดียวจบนะครับทาง Truelife ที วี True Vision ช่อง หกสิบเก้า นะครับทุกวันเสาร์เวลาบ่ายสามโมงนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่า
หวังว่าวันนี้คงไม่มีภารกิจอะไรมายื่นอีกแล้วนะ
อ๋อไม่มีแล้วล่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เราขอไปช้อปปิ้งต่อแล้วก็เอาของกลับกรุงเทพ
ครับผม
<laughs> ช่วงต่อไปค่ะ ติดตามช่วง Don't Miss ค่ะ และเจอกับพวกเราได้ใหม่วันเสาร์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะอ่ะละป้อนอร่อยไหมอร่อยไหม
โอ้โหเอามาเอามาเอามากินโอ้เหรอ
อ่ะคำนิดเดียวก่อน ไม่มีมืออ่ะ มือมัน
ถ้าป้อนแค่นี้ไม่ต้องป้อนก็ได้
ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้ามาสู่ช่วงนี้นะครับ Don't Miss กับผมเทอรี่นะครับเหมือนเดิมในรายการเจอนั่นเจอนี่แต่ว่าช่วงนี้คุณผู้ชมเราจะพาคุณผู้ชมมาหาร้านอาหารดีรวมไปถึงโปรโมชั่นดีๆที่คุณผู้ชมห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าพลาดแล้วเนี่ยชีวิตของเราก็จะพลาดอะไรดีๆไปเยอะมากๆเลยนะครับวันนี้พามาที่ทองหล่อคุณผู้ชมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมารับประทานอาหารที่ต้นกำเนิดอยู่ที่ฝรั่งเศส แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนิดนึงเพราะว่าร้านอาหารนี้เนี่ยเป็นเครปทั้งสไตล์ฝรั่งเศส แล้วก็มีอาหารในกลิ่นของเมดิเตอร์เรเนียนรวมไปถึงตะวันออกกลางรวมอยู่ในร้านเดียวกันก็คือ Crepe and Co นั่นเองนะครับที่ตึกเอกทองหล่อร้านอาหารจะเป็นอย่างไร บรรยากาศร้านจะน่ารักไหมตามผมเข้ามาดูเลยครับ สไตล์การตกแต่งร้านเนี่ยจะเน้นบรรยากาศแบบครอบครัว ซึ่งตรงกับคอนเซปต์ร้านที่ชื่อว่า Crepe and Co เพราะคำว่า Co ย่อมาจาก Company นั่นเอง ที่แปลว่าการรวมกลุ่มหรือกลุ่มเพื่อนๆ บรรยากาศของร้านจึงให้ความรู้สึกอบอุ่นเป็นกันเอง เน้นความเป็นธรรมชาติ มีการใช้เฟอร์นิเจอร์ไม้และโทนสีน้ำตาล ให้ความรู้สึกผ่อนคลายเหมือนรับประทานอาหารกับครอบครัวเลยครับ แล้วก็ยังมีรูปทั้งจากตะวันออกกลาง และวัฒนธรรมของแถบเมดิเตอร์เรเนียนที่น่าสนใจ อยู่ที่ฝาผนังด้วย อาหารที่นี่มีทั้งแบบ Moroccan Spanish และกรีก ถ้าอยากอร่อยไม่ซ้ำใคร ทางร้านเขาอนุญาตให้คุณดีไซน์เครปในแบบของตัวเองได้ด้วยนะครับ อยากใส่อะไรก็เลือกส่วนผสมได้ตามใจชอบเลย หลังจากที่เราเห็นภาพบรรยากาศร้านไปเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาเริ่มต้นชิมกันนะครับเมนูแต่ละเมนูที่วันนี้เราเลือกมาเนี่ยถือว่าเป็นเมนูที่แนะนำคุณผู้ชมเป็นเมนู recommend คือมาแล้วต้องสั่งให้ได้เลย มาเริ่มต้นกันที่เมนูแรกที่วันนี้ผมสั่งมานะครับก็คือ Crepe Supreme นั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วความน่าสนใจของมันคุณผู้ชมพูดถึงส่วนประกอบก่อนก็น่าสนใจมากอยู่แล้วนะครับมีทั้งไข่ดาวแฮมเบคอนแล้วก็เห็ดนะครับซึ่งจริงๆแล้วซอสที่อยู่ข้างในเป็น bechamel sauce มีส่วนผสมของเชดดาร์ชีสด้วยคุณผู้ชมน่าสนใจมากๆเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาบอกว่าถ้าสั่งเมนูนี้เนี่ยสามารถ pairing ได้หรือว่าจับคู่ได้คุณผู้ชมกับไซเดอร์นั่นเองนะครับรับรองว่าจะอร่อยกว่าเดิมอย่างแน่นอนเลยถึงเวลาแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นชิมกันเลยดีกว่า รสชาติเบาๆแบบนี้นะฮะผมว่าต้องบอกว่าตอนเช้าๆถ้าได้มารับประทานอะไรแบบนี้เนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันไม่หนักจนเกินไป ไม่ว่าจะเป็นเนื้อของเครปเองที่ต้องบอกว่ามันนุ่มมากคุณผู้ชมรวมไปถึงรสชาติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแฮมเบคอนเองหรือว่าเห็ดเองหรือว่าไข่เอง ที่มันเข้ากันได้ดีมากๆเลยกับซอสเบชาเมลนะครับเครป supreme เองเนี่ย คือข้างนอกเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นสีน้ำตาลแล้ว แต่ว่าจริงๆ ข้างในเนี่ยมันก็ยังรู้สึกได้ถึงความนุ่มคุณผู้ชมนี่แหละคือความน่าสนใจของมันนะครับไหนๆเขาบอกว่า pairing กับไซเดอร์แล้วขอสักคำแล้วกัน ว้าว เยี่ยมเลยอ่ะ ท่าท่ากำลังดีเลยคุณผู้ชม เอาอย่างนี้ งั้นขออนุญาตจัดการกับเมนูแรกก่อน เมนูต่อไปจะเป็นอะไรติดตามต่อไปนะครับ ต่อกันที่จานต่อมาคุณผู้ชมต้องบอกว่าจานนี้เนี่ยเป็นจานมังสวิรัตินะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบสลัดเลยต้องบอกว่ามีความน่าสนใจมากๆเลยด้วยความที่ความที่มันเป็นมังสวิรัติเองแต่มันมีกลิ่นอายของเมดิเตอร์เรเนียนแน่นอนคุณผู้ชมรวมไปถึงความเป็นตะวันออกกลางด้วยมาดูกันดีกว่าว่า Moroccan สลัดจานนี้เนี่ยมีอะไรเป็นส่วนผสมบ้างนะครับที่เห็นอยู่เลยก็คือ black olive หรือว่ามะกอกดำนั่นเองนะครับแล้ว dressing ที่เขาใช้เนี่ยก็เป็น dressing เป็น olive dressing ด้วยนะครับแต่ที่ผมบอกว่ามีความเป็นเมดิเตอร์เรเนียนรวมกับตะวันออกกลางเนี่ยก็คือส่วนผสมของคูสคูสรวมกับพวกของผักดองทั้งหลายตามสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนมีอะไรบ้างมีพริกหยวกหมักนะครับมีมะเขือยาวดองมีหัวหอมใหญ่นั่นเองนะครับเรามาลองชิมกันเลยดีกว่าขอคลุกก่อน สดชื่นมากเลยคุณผู้ชม บอกว่าอย่างที่ผมบอกเอาไว้นะฮะคือผักดองแบบสไตล์ เมดิเตอร์เรเนียนเนี่ย มันหอมมากๆเลยและที่สำคัญเวลาที่มันมารวมตัวกันไม่ว่าจะเป็นพริกหยวกหมักเองมะเขือยาวดองเองแล้วก็หอมหัวใหญ่เองเนี่ยนะฮะ มันยอดเยี่ยมมากๆเลยคุณผู้ชมอ้ออีกหนึ่งอย่างเขาบอกว่าอาหารที่นี่เนี่ยโดยมากแล้วเขาชอบ pairing กับเครื่องดื่มนะครับซึ่งเครื่องดื่มเองที่เห็นอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมก็คือ raspberry lassi นั่นเองนะครับโยเกิร์ต raspberry sauce แล้วก็น้ำแข็งปั่นรวมกันโยเกิร์ตที่เขาใช้เนี่ยเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยคุณผู้ชมแต่ขอกินสลัดอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยตามด้วย raspberry lassi นะฮะ โดยปกติเครื่องดื่มที่ base เป็นแลคโตสเองเนี่ยถ้าเป็นส่วนตัวผมผมเองจะไม่ค่อย pairing กับอะไรเท่าไหร่นะครับคือเวลารับประทานเนี่ยจะรับประทานแยกเพราะว่าโดยความที่เราโตมาในรูปแบบนี้เนี่ยเครื่องดื่มที่มีนมผสมเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยนำมา pairing เท่าไหร่แต่ว่าตัวนี้เนี่ยพอเวลามันกินคู่กันคุณผู้ชมมันไปขับดันแล้วก็ผลักให้ความสดชื่นของตัวผักเองเนี่ยนะฮะออกมามีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นต้องบอกว่าจานนี้เนี่ยยอดเยี่ยมมากๆเบาและที่สำคัญสดชื่นมากๆเลยฮะ มาถึงจานต่อมาคุณผู้ชมต้องบอกว่าจานนี้เนี่ยเป็น Middle East แท้ๆเลยนะครับก็คือเป็นตะวันออกกลางแน่นอนเลยคุณผู้ชมจานนี้เนี่ยมีชื่อว่าทาจินซิตุนนั่นเองนะครับมาพูดก่อนว่าทั้งสามอย่างที่มีเนี่ยมีอะไรบ้างอันนี้ก็คือทาจินซิตุนนั่นเองนะครับข้างในเนี่ยก็เป็นไก่แต่ว่าคราวนี้เขาไปอบกับ เลมอนอันนี้คือความน่าสนใจของเขารับประทานคู่กับอะไรล่ะรับประทานคู่กับคูสคูสนั่นเองนะครับก็เป็นเขาเรียกกันว่าข้าวคูสคูสนั่นเองคือเป็น carb หรือว่าคาร์โบไฮเดรตแบบตะวันออกกลางเขานะครับอันนี้ harissa sauce นะครับอันนี้ไม่ใช่น้ำพริกตาแดงหรือน้ำพริกนรกนะคุณผู้ชมอันนี้เป็นซอสพริกของเขาที่เอาไว้รับประทานคู่ด้วยกันทาจินซิตุนเนี่ยนะฮะมันชื่อเนี่ยมันมีความหมายนะคุณผู้ชมทาจินก็คือสิ่งนี้นั่นเองนะครับที่เอ่อเป็นหม้อหรือว่าเป็นเครื่องชามของตะวันออกกลางเขานะครับส่วนซิตุนเองเนี่ยก็คือมะกอกดำเป็นชื่อเรียกในภาษาอาหรับิกนั่นเองเรามาดูกันดีกว่าว่าเปิดออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง โอ้น่ากินมากเลยอ่ะ ยอดเยี่ยมมากเลยคุณผู้ชม มันมีรสเค็มรสเปรี้ยว และหอมด้วยคุณผู้ชม เป็นรสหอมของเลมอนนั่นเอง ที่สำคัญเมื่อครู่ตรงที่ผมตักมาเนี่ยมันมีกลิ่นของ black olive หรือว่ามะกอกดำเข้ามาร่วมด้วย มันก็เลยกลายเป็นรสชาติของไก่ตุ๋นที่ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน เพราะว่ามันมีรสเปรี้ยวนำแล้วก็เค็มนิดๆรวมไปถึงกลิ่นของมะกอกแบบตอนออกกลาง โอ้ยอดเยี่ยมมากเลยคุณผู้ชม คราวนี้เราจะมาลองกินกับคูสคูสบ้างดีกว่าอร่อยคุณผู้ชม กลิ่นของมะกอกดำเนี่ยโดดเด่นมากๆเลย ตอนที่เคี้ยวกับไก่แล้วรวมไปถึงข้าวคุณผู้ชมรสสัมผัสมันหรือว่า texture มันเนี่ยนะฮะมันจะเล็กกว่าข้าวที่มันเรารับประทานจริงๆ เพราะว่าก่อนที่มันจะได้ออกมาเป็นคูดๆเป็นเม็ดเล็กๆๆๆๆแบบนี้เนี่ยนะฮะเขามีการบดมาต้องบอกว่าเวลาที่เราเคี้ยวร่วมกับกับข้าวแบบนี้เองเนี่ยมันสร้างรสสัมผัสที่อร่อยคุณผู้ชมแปลกประหลาดแล้วก็อร่อยมากๆเลย น่าสนใจมากๆ คราวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลองอีกคำหนึ่งใส่ harissa sauce นะครับหรือว่าเป็นเป็น chili paste ของเขาอ่ะคือเป็นรสเผ็ดนำมาคือนำโด่งมาเลยไม่ได้มีรสเปรี้ยวรสเค็มมาแบบอื่นนะฮะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาที่มันมาผสมกับเจ้าไก่ตัวนี้นะฮะต้องบอกว่ามันมีทั้งรสเปรี้ยวเค็มเผ็ดอยู่ในคำเดียวกันและที่สำคัญกลิ่นของมะกอกดำรวมไปถึงกลิ่นของเครื่องเทศที่อยู่ใน harissa sauce คุณผู้ชมต้องบอกว่ามันหอมมากๆเป็นกลิ่นหอมของเครื่องเทศที่มันหอมอย่างสดชื่นเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าจานนี้น่าสนใจจริงๆผมเนี่ยอยากจะแนะนำเลยว่าถ้ามาที่นี่จานนี้เนี่ยควรจะต้องสั่งสักครั้งหนึ่งเพราะว่าหาทานคงยากมากๆคราวนี้มาถึงของหวานแล้วนะครับจานนี้ชื่อว่า crêpe framboise นั่นเองนะครับ framboise ในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมันแปลว่า raspberry นะครับมาดูส่วนผสมกันก่อนว่ามีอะไรบ้างตัวซอสของเขาเองเนี่ยนะฮะก็จะต้องมีตั้งแต่ raspberry sauce แล้วก็เหล้า framboise ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็น raspberry นั่นเองนะครับเป็นเหล้า raspberry ใส่เข้ามาแล้วก็ผสมกันแล้วก็ทำออกมาเป็นซอสแบบนี้นั่นเองใส่มากับไอศครีมวานิลาแล้วก็ top อีกครั้งหนึ่งด้วย icing นั่นเองนะครับน่ารับประทานมากๆเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาบอกว่า pairing ได้อีกแล้วจานนี้คุณผู้ชมสามารถจับคู่ได้กับเจ้าตัวนี้เลยฮะ Moroccan Mint Tea นั่นเองนะครับเวลาเสิร์ฟมาเนี่ยคุณผู้ชมน่าสนใจอีกเพราะว่าในแก้วมาฮะจะมีใบมิ้นท์หรือที่เราเรียกว่าสะระแหน่เนี่ยนะครับแล้วก็มีถั่วอยู่ข้างในด้วยเป็น pine nut นั่นเองรสชาติจะเป็นอย่างไรจะเข้ากันได้มากขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มต้นจากเครื่องดื่มก่อนได้ไหมอืมหวานฮะโอ้แล้วตอนแรกเราเข้าใจว่ามันจะเป็นชาที่มีรสจืดแต่ว่ามันเป็นชารสหวานที่มี after taste หรือว่ารสชาติที่มันติดอยู่ที่ปลายลิ้นหลังจากที่รับประทานเข้าไปคุณผู้ชมเป็นรสชาติเผ็ดนิดๆถึงเวลาแล้วเรามาลองนี่กันดีกว่าเครปคอมบัวของเรา หอม หวาน เปรี้ยว สดชื่นมากเลยคุณผู้ชม ราสเบอร์รี่ที่เอามาใช้เนี่ย เรารู้สึกได้ถึงความสดของมันเนี่ยนะฮะเวลาที่เรารับทานเข้าไปแล้วมันไม่มีรสอื่นเข้ามาแฝงเลยเป็นรสเปรี้ยวแล้วก็รสหวานอร่อยจริงๆคุณผู้ชมคราวนี้ขออนุญาตลองกับ ไอศกรีมวานิลาบ้าง ยอดเยี่ยมเลยคุณผู้ชม กินเมนูนี้ลืมอ้วนแน่นอนต้องบอกว่ามันอร่อยมากๆเลยนะฮะทั้งความหวาน ความเปรี้ยวและที่สำคัญเลยคุณผู้ชมสิ่งที่มันอยู่ข้างใต้ รสชาติอันโดดเด่นของราสเบอร์รี่เองเนี่ยนะฮะก็คือตัวเครปนั่นเองอย่างที่บอกว่ามันมีทั้งความกรอบของ crust เองเนี่ยนะฮะรวมไปถึงส่วนด้านในที่มันยังนุ่มอยู่เพราะฉะนั้นสองรสสัมผัสตรงนี้เนี่ยยิ่งขับให้ตัวตัว เมนูนี้เนี่ยมันเด่นยิ่งขึ้นนะฮะยอดเยี่ยมจริงๆขออีกสักครั้งแล้วกัน อร่อยมากเขาบอกอร่อยต้องซ้ำต้องซ้ำ คุณผู้ชมที่ชมช่วงนี้มาตั้งแต่แรกนะฮะในช่วง Don't Miss ของเราในวันนี้พาคุณผู้ชมมารับประทานอาหารกันที่ร้าน Crepe and Co ที่เอกทองหล่อเนี่ยนะครับถ้าสนใจสามารถมาได้นะครับที่นี่เนี่ยเขาเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงห้าทุ่มของทุกๆวันนะครับแต่วันอาทิตย์พิเศษหน่อยคุณผู้ชมเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองถ้ามาสาขานี้ไม่สะดวกนี่ก็ยังมีอีกหลายสาขาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่สาขาหลังสวนเองก็ดี Central World ก็มีนะครับแล้วก็มีที่หัวหินด้วยอีกที่หนึ่งคุณผู้ชมที่เซี่ยงไฮ้อันนี้ใครสะดวกก็สามารถตามไปรับประทานได้กับร้าน Crepe and Co นะครับถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากจะมามาไม่ถูกหรืออยากจะติดต่อทางร้านนะครับที่อยู่อยู่ข้างล่างตรงนี้เลยสามารถไป follow ได้ทั้ง Facebook รวมไปถึง Instagram ด้วยนะครับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วคุณผู้ชมกับช่วง Don't Miss กับผมเทอรี่นะครับที่พาคุณผู้ชมมาหาร้านที่คุณผู้ชมไม่สามารถจะพลาดได้โดยเด็ดขาดเลยนะครับครั้งหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเลยเพราะว่าถ้าพลาดแล้ว เราก็ ก็จะพลาดไปเป็นสิ่งดีๆในชีวิตที่บางครั้งเราไม่อยากจะให้คุณผู้ชมพลาดไปเหมือนความรักเอ่ยเหมือนกับเรื่องบางเรื่องที่มันเป็นเรื่องใหญ่ๆที่ไม่อยากให้พลาดไปคือพลาดไปแล้วเนี่ยมันกลับคืนมาไม่ได้แล้วคือจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งมันก็เจ็บปวดมากเกินไป